สวัสดีครับแอดทวีศรีมูล คลิปนี้แอดจะได้มาอัปโหลดเรื่องเกี่ยวกับ การปิดควันไว้นะครับ แล้วก็ถิ่มไว้นะครับ ปกติแอดจะ หลังจากที่ว่าปิดไว้ สักระยะนะครับเข้ามาเปิดเบิ่งนะครับว่า ควันมันมีบ่ถ้าบ่มีนะครับ ให้เอากระป๋องออกไปเลยนะครับ นะครับ เอากระป๋องออกไปเพราะหยังที่ครับ อากาศนะครับ หรือว่าไอน้ำนะครับ มันจะได้ระบายออกนะครับ อันนี้แอด บ่ได้เอาออกนะครับ จะเฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ ว่าน้ำมันหลายขนาดใดนะครับ ปกติแอดจะเอาออกนะครับ แต่ที่นี่ ครั้งนี้แอดให้เบิ่งนะครับน้ำ ครับ เห็นบ่ครับ ความชื้นนะครับน้ำเต็มนะครับ เกาะอยู่เต็มนี่นะครับ แล้วก็แถวนี้ทรายแถวนี้จะเปียกเบิดนะครับนะครับ เปียกเบิดเลยนะครับ อันนี้คือน้ำ ความชื้นนะครับ ที่ออกมาจากไม้นะครับ ที่เฮาได้ ทำการเผาแล้วก็หรือว่าอบนะครับไว้นะครับ เราเฮาถิ่มค้างคืนไว้จังซี่นะครับ ต้องใช้เวลาระยะนี้ให้กับเขานะครับ เรามาเบิ่งข้างล่างคือกันนะครับ เห็นบ่นะครับ ส่วนหนึ่งแอดเดลออกแล้ว ดินยังมีความชื้นอยู่เลยนะครับ ขนาดมื้อวานนี้แอดเอา ดินเปียกๆนะครับ ใส่ชุ่มๆนะครับ แทนที่มันจะแห้งแม่นบ่ครับ มันบ่แห้ง มันไปเกิดไอน้ำนะครับ มันก็ เฮ็ดให้จับ จับอยู่ทรายที่เฮามาใส่นะครับ หลายนะครับ เห็นบ่ แอดก็เลยได้บอกว่าวิธีการ อบไม้หรือเผาก่อนนี่มันดีนะครับ เพราะว่ามันจะคายความชื้นนะครับ ออกมาแล้วก็ เป็นเหตุหรือว่าเป็นผลที่ให้เฮา ได้เผาง่ายขึ้นนะครับนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นบ่ครับน้ำมันออกมาหลายๆนะครับนี่ นะครับ แถวนี้มันจะชุ่มไปเบิดเลยนะครับ มันจะ คล้ายๆว่ามันออกมาครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาแสดงให้เบิ่งนะครับ เห็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดถ้า เอฟ ซี ได้ไปเฮ็ดแล้วให้ฟ้าวเอานี้ออกนะครับ ถ้าเกิดควันมันบ่มีแล้วให้เฮาเอาออกให้มันระบายนะครับ มันจะสะดวกดีกว่านี้นะครับ ถ้าปิดไว้แล้วมันอั้นแล้วมันก็จะ น้ำมันก็จะเต็มอยู่ในถังนี่นะครับ ชุ่มไปเบิดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ